มาดูเคล็ดลับทำเงินเจ็ดหลักนะคะทุกคนเจ็ดหลักนะคะ ข้อนี้ก็สำคัญไม่แพ้กันนะคะ ก็คือทุกคนจะต้องมีความสม่ำเสมอค่ะ อย่างเช่นมันนี่ขอยกตัวอย่างแบบนี้ ถ้าเราจะทำคอนเทนต์ใช่ไหม สมมติว่าเปิดเพจทำคอนเทนต์ ในหนึ่งเดือนเนี่ย เราก็ต้องวางไว้เลยว่าวันที่หนึ่งจะทำอะไร วันที่สองทำอะไร วันที่สามทำอะไร ก็โพสต์คอนเทนต์ไปให้มันสม่ำเสมอนะคะ ไม่ใช่ว่าโพสต์หนึ่งวัน หายไปอาทิตย์หนึ่งหายไปเดือนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราต้องทำให้มันมีความสม่ำเสมอนะคะ ทำยังไงถึงจะมีความสม่ำเสมอในการโพสต์คอนเทนต์เราได้ ง่ายๆเลยนะ เราต้องทำสิ่งที่เราชอบค่ะ สิ่งที่เราชอบก็คือเอ่อสมมติว่าเราจะเปิดเพจ ทอน สมมุติเนาะจะเปิดเพจเกี่ยวกับเกษตรกร ถ้ารู้ถ้าเรารู้ แบบผิวเผิน หมายถึงว่าเรื่องของเกษตรกรอาจจะเป็นแบบก็เรียกอะไร เอ่ออาจจะรู้แค่เรื่องของปุ๋ยพรวนดินหรืออะไรอย่างเงี้ย คือไม่ได้รู้แบบเยอะ ทีเนี้ยพอเวลาเราจะทำคอนเทนต์ใช่ไหม เราจะนึกไม่ออกแล้ว นึกไม่ออก เฮ้ย วันนี้จะเขียนอะไรดี พรุ่งนี้จะเขียนอะไรดี คือมัน ไม่มีความเป็นตัวเอง พอไม่มีความเป็นตัวเอง นึกไม่ออก ตันไปหมดทุกอย่าง แต่พอ แต่พอเราทำเพจที่มีความเป็นตัวเองสิ่งที่เราชอบอยู่ในนั้น อย่างเช่น เอ่อทำเพจอ่า working mom แบบนี้ มันนี่ก็จะมีความแบบ โอเค ฉันเป็นแม่ใช่ไหม เป็นแม่แล้วก็ทำงานไปด้วย เลี้ยงลูกไปด้วยแบบนี้ ก็จะมีความอินอยู่ในนั้น เวลาที่เราจะทำคอนเทนต์แล้วก็นึก อืม เราจะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับลูก เกี่ยวกับ เกี่ยวกับแม่ เกี่ยวกับเรื่องงาน เกี่ยวกับการไปเที่ยว คือมันได้หมดอ่ะ มัน แตก แตกไปได้เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าแบบเป็นเพจที่แบบว่า มันไม่ใช่อย่างเงี้ย เราก็จะแบบว่า เฮ้ย ทำวันนี้พรุ่งนี้ไม่ทำและอะไรอย่างเงี้ย มันก็มันมัน มันจะไม่สม่ำเสมอไงทุกคน ทีเนี้ยถ้าเกิดเราอยากได้เจ็ดหลักนะ ไม่ว่าเราจะทำอะไร เราก็ต้องมีความสม่ำเสมอกับมันนะคะ นะคะแมนนี่ทำมาหลายเพจมากเลยนะ ก็มีทั้งเพจที่แบบว่าทำแล้วแปลก ทำแล้วทำแล้วดังอะไรเงี้ย ก็มีเหมือนกัน เพจที่ทำแล้วแปลก ก็เปิดไปปุ๊บ มันมันอยู่กับตัวเองนี่แหละตอนนั้นน่ะ คือการตั้งชื่อเพจอะ เป็นอีกอย่างหนึ่งเป็นทริคอีกอย่างหนึ่งถ้าเราตั้งชื่อให้ชื่อเพจแบบ เกี่ยวข้องกับเราแบบ inspire เราหรือ inspire แบบผู้คนที่มาตาม มันจะทำให้เรารู้สึกแบบ เฮ้ย happy แล้วก็แบบ value กับกับชื่อนั้นทำให้เราอยากที่จะโพสต์ถูกไหม แต่ถ้าสมมุติว่าเราใช้ชื่อแบบอืม ชื่ออะไรก็ได้ พอตั้งไปปุ๊บ พอเราอ่านชื่อปุ๊บ เฮ้ย มันไม่ได้อะ มันแบบว่า มันไม่มีความรู้สึกแบบอินอะ มันมีความรู้สึกแบบว่า ไม่อยากโพสอะ เฉยๆ มันมีความรู้สึกแบบ ห่อเหี่ยวอะ วันนี้เล่า เล่าให้ฟัง เคยเปิดเพจชื่อว่า อืม ตอนนั้นเดี๋ยวนึกก่อนนะ แต่จำได้ไปเรียนกับอาจารย์บัณฑิตแรกๆ ก็ยังคิดไม่ออกเนาะ <laughs> ยังคิดไม่ออกว่าจะตั้งชื่ออะไร ก็กลับไปก็ ก็เคยเปิดเพจชื่อหนึ่งชื่อ ชื่อว่า เอิ่ม ปัญหาก็แค่ไรฝุ่นตัวนั้นแหละ <laughs> พอเปิดไปปุ๊บ โพสต์วันแรกวันเดียวใช่ไหม วันต่อมา เฮ้ย รู้สึกห่อเหี่ยวเหลือเกิน <laughs> ชื่อมันแบบว่า มันไม่ได้อ่ะ มันรู้สึกแบบว่าพอเราอ่านชื่อมันไม่ มันไม่ positive ไงคะ มันเป็น negative ใช่ไหม มันคือปัญหา แปลว่าเราจะต้องโพสอะไรที่มันแบบเกี่ยวกับแบบ ปัญหาและสิ่งที่ได้เราจะได้รับเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นลูกเพจที่มาตามเรา แปลว่าคนเหล่านั้นก็อาจจะต้องมีปัญหาด้วย ถูกไหม ทีเนี้ยเราจะได้แบบพลังงานลบ แล้วมันนี่ก็เลยรู้สึกแบบว่า เหนื่อย เหนื่อยกับ ชื่อนั้น ก็เลย อ๋อ ไม่เอาละ ก็เลยปิดเพจนั้นไป ทีเนี้ยก็เลยมาคิดใหม่ เอ๊ะ ฉันจะตั้งชื่ออะไรดี อืม ก็เลยมาคิดว่า อ๋อ เนี่ย แมนนี่ทำงานใช่ไหม เป็นแม่ แล้วตอนนั้นแบบ ดูหนัง เขามีหนังเรื่อง เอ่อ Working Mom เนอะ ก็เลยแบบว่า เฮ้ย อันนี้แหละมันน่าจะ คล้ายแหละ ก็เลยใช้ชื่อนั้น แล้วมาบวกกับชื่อ ก็เลยกลายเป็น Working Mom by Manny นะคะทุกคน อ่า พอเราได้ชื่อ เฮ้ย inspire อ่ะ มันอยากโพสทุกวัน คอนเทนต์มันก็มาเรื่อยๆ โพสเรื่องลูกก็ได้ เรื่องแม่ก็ได้ เรื่องการท่องเที่ยวก็ได้ เรื่องการทำงาน แม่ทำงานก็ได้ การ pre-order ก็ได้ คือได้หมด มันก็เลยแบบไม่ตันไง ถูกไหม เออ นั่นแหละ ทีเนี้ยก็เลยอย่างที่บอกว่า เวลาเราจะทำอะไร อยากได้เงิน อ่า เจ็ดหลักหรือแปดหลักเนี่ย เราจะต้องมีความสม่ำเสมอในสิ่งที่เราทำอยู่นะคะทุกคน นะ ก็ หนึ่งเดือนนี่วางแผนกันไปเลย เดี๋ยวแมนนี่ให้ให้ดูตารางนะ อย่างเช่นในในหนึ่งเดือนเนี่ย เราจะปล่อยคอนเทนต์อะไร วิดีโอคลิปอะไร แล้วก็ปักหมุดไว้เลย วันนี้จะปล่อยอะไร แต่โดยสรุปแล้วทั้งหมดเนี่ย มันก็ต้องมาจากชื่อเพจโอเคด้วย แล้วก็ สิ่งที่เราจะนำเสนอมันใช่ตัวตนของเราจริงหรือเปล่า ถ้าใช่ คอนเทนต์มันงอกออกมาได้เรื่อยๆแน่นอน ไม่มีตันนะทุกคน อืม การที่จะทำให้คอนเทนต์ไม่ตันได้นะ สมมติว่า โอเค ฉันอยากสม่ำเสมอมาก แต่คิดไม่ออกวันนี้ปล่อยคอนเทนต์หนึ่งไปแล้ว ง่ายๆ วิธีง่ายๆนะ วันนี้เขียนคอนเทนต์ใช่ไหมเป็นเอ่อเป็นแบบรูปภาพแล้วก็เขียนเป็นแบบแคปชั่นใช่ไหม พออีกสองวันข้างหน้า แล้วก็ convert คอนเทนต์นั่นน่ะ แปลงไปเป็นเวอร์ชั่นวิดีโอ มันก็กลายเป็นอีกหนึ่งคอนเทนต์แล้วนะคะทุกคน เห็นไหม มันก็ต้องลองดูนะคะเออ อะ ลองไปทำกันดูนะคะทุกคน ต้องมีความสม่ำเสมอนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย